สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดอีกแล้วนะครับวันนี้ฝนตกหนักมากเลยครับเพื่อนๆไม่ได้ออกไปไหนเลยมาชวนเพื่อนๆทำเมนูนี้กันครับเมนูข้าวกะเพราหมูสับไข่นกกระทาทอดนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะอันนี้หมีซีดก็กำลังทำการทอดไข่นกกระทาอยู่นะครับที่บ้านเนี่ยมีไข่นกกระทาอยู่พอดีมีรถกับข้าวเข้ามาขายนะครับหมีซีดก็เลยซื้อมาติดไว้นะครับเพราะว่าเบื่อไข่ไก่นะครับช่วงนี้ก็เลยกินเป็นไข่นกกระทาแทนแล้วกันเราก็ทำการทอดไปเรื่อยๆจนไข่นกกระทาสุกนะครับจากนั้นก็ตักไข่เนี่ยลงมาวางไว้บนข้าวแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำการผัดกะเพรากันด้วยการใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับเมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมตำลงไปนะครับโอ้โห อันนี้ดูน่าจะเผ็ดมากๆเลยนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใส่หมูบดลงไปนะครับ หมูบดนี้ก็ซื้อมาจากรถกับข้าวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้รถกับข้าวนะครับมีของขายเยอะมากๆเลยเวลาเราจะทำเมนูอะไรง่ายๆเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลย ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการผัดหมูให้สุกอยู่นะครับเพื่อนๆ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเกลี่ยๆหมูให้กระจายออกไปทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับแล้วก็ผัดตลบไปตลบมาเพื่อให้พริกกับกระเทียมเนี่ยซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ นี่ตอนนี้หมูก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันนะ ในการปรุงรสนะครับเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายพริกไทยก็จะไปช่วยเรื่องความเผ็ดร้อนนะครับตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ซีอิ๊วดำก็จะทำให้ หมูเนี่ยสีสวยมากขึ้นนะครับ นี่เลยหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ ข้างบ้านเนี่ยจามดังมากเลยนะครับ อันนี้ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับจะบอกว่าใบกะเพราวันนี้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่า ใช้ใบกะเพราเก่านะครับซื้อมาประมาณ3วันแล้วมันจะค่อนข้างคล้ำๆหน่อยแต่ว่าก็เสียดายเอามาผัดกินก็ได้ แล้วก็ตักราดข้าวราดไปบนไข่แบบนี้นะและเมนูของวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูกะเพราหมูสับ ไข่นกกระทาราดข้าวนะครับอร่อยมากๆเลยเมนูต้อนรับวันฝนตกแบบนี้นะครับออกไปไหนไม่ได้ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ